ส่งพลังศรัทธาสนับสนุนแนวรบ กองพลทหารปืนใหญ่ รับพระเครื่องวัตถุมงคลหนุนใจ เสริมแกร่งป้องกันชายแดน เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2568 พลโทชนินทร์ สิงหนาทนิติรักษ์ ผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 3 กอรมน รับมอบพระเครื่องและวัตถุมงคลจากว่าที่ร้อยตรี เสฏฐวุฒิ นาคทั่ง นายกสมาคมพระเครื่องยอดนิยมแห่งสยาม และชมรมปลัดท้องถิ่นจังหวัดสระบุรี โดยมอบพระสมเด็จกรุขุนอินทร์ประมูล จังหวัดอ่างทอง และพระสมเด็จนางพญากรุวัดบ่อทองคำ จังหวัดพิษณุโลก รวมจำนวน 200 องค์ ซึ่งเชื่อกันว่ามีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด มหาอำนาจ และคุ้มครองป้องกัน ต่อมาวันที่ 4 สิงหาคม พลโทชนินทร์ได้ส่งมอบพระเครื่องดังกล่าวให้แก่กองพลทหารปืนใหญ่ โดยมีพันอากาศเอกอภิชาติ วรุณโณ รองผบ.พลปืนใหญ่ เป็นผู้รับมอบแทน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารจาก 6 กองพัน ที่กำลังปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนไทยกัมพูชา ภายใต้กองกำลังสุรนารี พลังศรัทธานี้เปรียบดังเกราะคุ้มกันภัยให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อแผ่นดิน สมชาย จันยา ภาพข่าวการเมือง PP News Thailand รายงาน